สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูปลาทูสดทอดจี๊ดจ๊าดมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปทำปลาทูกันก่อนเลยค่ะ ฟักไส้ออกแล้วก็บั้งนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็บั้งสัก2ครั้ง 2ที่นะคะ ถ้าตัวเล็กก็เราบั้งครั้งเดียวก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะปลาทูสดมากๆเลยค่ะวันนี้ เสร็จแล้วพี่การก็จะเอาไปทอดนะคะ ทอดสักให้กรอบๆนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เอาไปทอดให้กรอบๆ วันนี้จี๊ดจ๊าดแน่นอนเลยค่ะ เห็นไหมคะ เหลืองอร่ามค่ะ เมนูนี้อร่อยมากค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็มีพริกกระเทียมน้ำปลาซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรส ก่อนอื่นเลยนะ เราก็ตำกระเทียมก่อน วันนี้พี่การจะใช้กระเทียมเยอะหน่อย เพราะว่าจะเอาไว้โรยหน้าทำกรอบๆด้วยนะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ จะใช้กระเทียมค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตำให้แหลกค่ะ แล้วก็ไปเจียวกระเทียมกันนะคะ น้ำมันเดือดก็เอากระเทียมลงเจียวเลยค่ะ เราใช้กระเทียมไทยนะคะ กลีบเล็กๆนะคะ เจียวให้หอมเหลืองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็พอกระเทียมสุกเหลือง เราก็ตักกระเทียมขึ้น แล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อน แต่ว่าเราจะติดกระทะไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เอามาผัดใส่พริกกันนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ค่ะ ใกล้ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็ช้อนกระเทียมออก แล้วก็ติดกระทะไว้นิดนึง เดี๋ยวเราจะได้มาผัดกับพริก เสร็จแล้วเราก็เอาพริกขี้หนูมาตำนะคะ ตำไม่ต้องแหลกค่ะ แค่บุบๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วน้ำมันเดือดนะ เราเอาน้ำมันเมื่อกี้นี้ค่ะ ใส่พริกลงไป ผัดให้หอมนะคะ สีสันสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะปรุงด้วยเครื่องปรุง ก็มีนะ ใส่น้ำปลา ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาล ซอสฝาเขียว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ พี่การมีเมนูอยู่ใต้คลิปแล้วค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูได้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงามเลยค่ะ เราปิดไฟเสร็จแล้วเราก็เอากระเทียมเจียวที่เราทำไว้เมื่อกี้เนี่ย มาโรยหน้าก่อนนะ มาโรยหน้าบนตัวปลาที่เราทอดไว้เมื่อครู่นี้ค่ะ โรยไปชั้นหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำพริกจี๊ดจ๊าดที่เราทำไว้เมื่อครู่นี้ค่ะ มาราดลงไปบนตัวปลาอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมคะ สีสันเริ่มมาแล้วค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ พี่กาญจน์ขอบอกว่าอร่อยจริงๆ เนี่ยเราเอาน้ำจี๊ดจ๊าดของเราราดไปบนตัวปลา เสร็จแล้วกระเทียมเจียวที่เหลือเราก็โรยหน้าไปอีกชั้นหนึ่ง ให้ดูน่ารับประทานแล้วก็หอมกระเทียมเจียวค่ะ เพื่อนๆ เมนูนี้เพื่อนๆไปทำได้เลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยากค่ะ เห็นไหมคะ กระเทียมเจียวของเราน่าทานไหมคะ เหลืองอร่ามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะมื้อนี้ เสร็จแล้วค่ะ ปลาทูสดทอดจี๊ดจ๊าดของพี่กาญจน์ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากค่ะ พี่กาญจน์ขอบอก